หน่อไม้ฝรั่งที่กำลังชูต้นเติบโต คือพืชหลักที่ช่วยเลี้ยงชีวิตให้แก่ขวัญเรือนคล่องแคล่ว เกษตรกรชาวจังหวัดเพชรบุรี สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวอย่างพอเพียง ต่างจากอดีตที่ต้องประสบกับปัญหากับการทำเกษตรกรรมแบบขาดทุน จากการปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่ ขวัญเรือนเปลี่ยนชีวิตหันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยได้เรียนรู้จากศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพง ซึ่งทำให้เธอสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้อง
บารมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงแนะนำให้เราได้รู้จักหน่อไม้ฝรั่ง เราก็ยังยากจนต่อ เพราะว่าปลูกพืชเล็กๆน้อยๆมันไม่มีเงินเก็บอะ พระองค์ท่านพระราชทานสิ่งที่ สุดที่สุดของชีวิต พระองค์เป็นทุกๆอย่างเป็นที่สุดของชีวิตของเรา พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาก มากล้น ต้องบอกพระคุณพ่อยิ่งใหญ่ล้นฟ้ามหาสมุทร
ความสุขของการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ที่มาจากการทำเกษตรกรรมแบบพอเพียง ยึดหลักตามแนวพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า ช่วยพลิกชีวิตทำให้ขวัญเรือนกลายเป็นเกษตรกรที่เข้มแข็ง และมีความสุขอย่างยั่งยืน สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส